ราศีมีน ด้านการงาน ระยะนี้คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เริ่มคิดที่จะวางแผน หรือทำอะไรใหม่ๆ ในช่วงนี้เริ่มจะดีขึ้นมาเป็นพักๆค่ะ ระมัดระวังการผิดใจกับหุ้นส่วนนะคะ ระวังการทะเลาะกันและมีปากเสียงเกิดขึ้นค่ะ ด้านการเงิน ช่วงเดือนนี้มีเกณฑ์จะได้ลาภ ดวงการเงินของคุณจะมาจากทางญาติพี่น้องนะคะ ส่วนการลงทุนที่ทำไปในช่วงนี้ขอให้ระมัดระวังค่าใช้จ่ายค่ะ ด้านความรัก ระยะนี้คนที่มีปัญหารักสามเศร้า คงจะต้องหนักใจไม่น้อยว่าจะเลือกใคร ช่วงเดือนนี้คุณมีคนเข้ามาอีกนะคะ ระวังจะเกิดการเข้าใจผิดกันได้ค่ะ ส่วนคนโสด ช่วงนี้อยากจะอยู่กับตัวเองและเพื่อนๆ ใครที่เข้ามาชอบคนราศีนี้ขอให้ทำใจว่าอาจจะอกหักได้ง่ายๆนะคะ ท่านต้องการดูดวงกับอาจารย์รตีแบบส่วนตัว ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ สาม ห้า สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า